ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันที่15วันอังคารที่15สิงหาคม2566นะครับ ครับมาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะ FC เนาะมีไผโศกไผมันบ่เนาะ ครับวันเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่14สิงหาคม66นะครับลาวพัฒนาออก937 433ครับกลับมาเป่าอีกแล้วเนาะครับเนาะ ครับล่างก็ออก74นะครับ โอ้ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เขาอาจารย์ในได้หลุดนะครับ พ่อแต้มจะเริ่มจากอาจารย์เซียนคนริมทาง เซียนคนริมทาง บนวิ่งรูด7กับ8 7กับ8 7กับพัดมาล่างเนาะ FC เนาะ ครับ ส่วนจับคู่71 72 73โอ้บ่ถึง74ครับส่วนล่าง วิ่งรูด0กับ1 0กับ1ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ FC งวดนี้อาจารย์เซียนคนริมทางหลุดนะครับ เอาธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุด ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนพิมาย บนล่างวิ่งรูด0กับ8 0กับ8โอ้0กับ8หลุดนะครับเนาะคัน0กับ7ที่สิมาอยู่นี่74อันนี้อาจารย์ให้มา84นะครับ737เอาถือว่าหลุดนะครับเนาะงวดนี้ของอาจารย์เซียนพิมายนะครับ ขอเตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางกับเซียนคนพิมายเซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผมมีเขามีหลุดเนาะ FC เนาะ ต่อที่ปู07นะครับ ปู07บนวิ่งรูด0ตัวเดียว0กับ โอ้มี72เนาะ67หลุดนะครับ ล่างวิ่งรูด8 8ก็หลุดไปแต่ว่าตกกันนะครับพี่กัน11 22 33นะครับ เข้าตกกันนะครับ ปู07เข้าตัวกันนะครับเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับ เอาไปต่อครับผม ปูโคราชนะครับ ปูโคราชงวดนี้บนวิ่งรูด8หลุดไปนะครับเนาะมี39 38 30ออก33ล่างวิ่งรูด5 ก็หลุดไปคือกันเนาะครับเนาะ ครับนี่คือปู่โคราช ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดนะครับ FC เนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดี เซียนนาดีบนล่างวิ่งลูด7กับ2เน้นที่7เน้นที่7กับมาอีหลีนะครับ FC แต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ จับคู่07 57 27ออก74อ้าว สายวิ่งสายหลุดกันสิโศกมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนแอตตัมบนล่างวิ่งลูด2กับ6 2กับ6ก็หลุดนะครับเนาะ FC เนาะ ครับทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่หลุดไปงวดนี้นะครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนแอตตัมนะครับเนาะงวดหน้าตามกันต่ออีกนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับ ปู่สมหวังเลขติดบนล่าง โอ้0 2 3 4มา2ตัว ครับมา3กับ4ครับส่วนจับคู่48 43จับคู่หลุดตัวครับ FC เนาะ ครับ แต่ว่าเลขวิ่งลูดปูให้มา4กับ8 4กับ8กับมา4เนาะครับเนาะ ครับ ปู่07โอ้ปู่สมหวัง <laughs> ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับเข้าตะเลขวิ่งเลขลูดของปู่นะครับ ไปต่อที่หนุ่มสวนยางนะครับ ครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูด2กับ3เน้นที่2เน้นที่2 2โมมาครับมา3 FC ครับ2 3 2 1 2 9 3 3เข่าตัวครับนี่ โอ้หนุ่มสวนยาง เข่า3 3ตรงๆนะครับ วันหน้ามือนี้ตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยาง33เข้าตรงๆนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8โอ้เซียนหนองคายเน้นที่8มา7นะครับ FC จับคู่กับมีเข้า74นะครับเข้าล่างตรงๆ74เซียนหนองคาย นะครับเลข6หางเน้นที่82 83 84ออก74อ้าวงวดมือนี้ตามกันต่ออีกนะครับเนาะวันโอ้ออกพร้อมกันกับอันรัฐบาลไทยเฮาเนาะ FC เนาะ วันพุธ ที่16นะครับรุ่น2อย่างเลย ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคายนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนานะครับบนล่างวิ่งโลด4กับ5เน้นที่4เน้นที่4กับมาอีหลีครับ FC เดี๋ยวว่าจับคู่หลุดนะครับมี43 41 49ออก74นะครับจับคู่หลุด ครับสายวิ่งสายหลุดก็สีโศกมันกันอยู่นะครับเนาะ เตรียมขอ คุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะสายวิ่งสายหลุดก็สีโศกมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม สุดใจพารวยเป็นจังน้องงวดนี้สุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2เน้นที่2 2บ่มานะครับมา3มา4แต่ว่าฝั่งนี้มันหลุดนะครับ คันฝั่งนี้เข้าถือของอยู่นี่เนาะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่กระหลุดนะครับเนาะเพราะว่าฝั่งนี้มันหลุด901มันบ่มานะครับ เอาพ่อแต้มขอบใจหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะลูกเต้า ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนนท์หนองคายเซียนนนท์หนองคาย บนวิ่งลูด8กับ0 8กับ0กับบ่มาเนาะครับเนาะ ครับถ้ามี30แต่ว่าล่างวิ่งลูด2กับ3เน้นที่3เน้นที่3 3มันมาบนเนาะ FC เนาะ ครับ2 3 2 4 3 4โอ้ยออก3 3 3 3กระดุดไปเนาะครับเนาะเซียนนนท์หนองคายนะครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์ เซียนนนท์หนองคายเนาะครับเนาะ ครับนี่พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลโอ้เป็นไงเนาะเซียนป่าตาลงวดนี้ FC วันจันทร์ที่14สิงหาคม66นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนป่าตาลบนล่างวิ่งโลด5กับ3เน้นที่3มาเลยครับ3เข้าเลยครับเนาะเซียนป่าตาลงวดนี้33นี่เข้าเลยครับตรงๆนะครับ ครับการเน้นผิดอีกคือเก่านะ FC <laughs> เซียนป่าตาลเพิ่นเน้นให้23ตัวกันตัวรองลงมากับ35มาออกตัว33เนาะครับเนาะ ก็พากันเว้ากันอยู่เด้ FC ว่ามันเลขงวดนี้คันเป่ากับเป่ากัน33เด้อแต่ว่าเว้ากันนอก หลังไมค์กันเนาะครับเนาะ นะครับ เอาไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้โชคมันอยู่นะครับเนาะกับเซียนป่าตาลครับน้องนุ่งพ่อแต้มนี่ล่ะบ่แม่นปืนผู้ไกล นะครับ พ่อแต้มขอบคุณหลายๆเด้อเซียนป่าตาลครับเอาให้เขาปังๆอีก ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ของพ่อแต้มนี่แหละครับนี่ ครับ เอาวันนี้ก็พ่อแต้มบ่ได้เน้นให้3นี่แหละเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันมาอยู่3แต่ว่ามัน ไปบนนะครับ แต่ว่า74ก็เข้าอยู่นะครับ FC เนาะ เอาใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็โชคหมานกันดีแกมนะครับเด้อ ครับ7กับ8 3กับ4 3นี่กับ ไป33เนาะครับเนาะส่วนเลขดับบนนะครับ9กับ6ก็ดับอยู่นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาตามอีกเนาะครับเนาะ ครับพอใส่โศกไผมันพ่อแต้มมาดีเกมนะครับเด้อไผบ่โศกบ่มันเฮาก็มาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายเขามาแล้วกันมากันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับ มื้ออื่นทั้งเลขลาวทั้งเลขไทย รัฐบาลไทยเฮา ก็ออกก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขามาลุ้นพร้อมไปพร้อมๆกัน ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับมื้ออื่นในวันที่16ขอให้โชคๆมันๆถูกหวยรวยเงินกัน ทั้งรัฐบาลไทยทั้งเลขลาวเนาะครับเนาะ ครับให้โชคๆมันๆกับเลขรัฐบาลไทยเฮาแล้วจำมื้อแลงมา สองทุ่มครึ่งก็ลุ้นเลขลาวต่ออีก นะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเงินกันถึงลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกทุกคนนะครับเด้อ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม